นี่
เป็นไง
เฮ้ย
คันคันนี้ไม่เมื่อยตูด
ได้เหรอ
อ่าหนูไว้ออกทริปคันใหญ่
เฮ้ย
X X เหรอ
พอซ่าค่ะ
โอ
โค้ซ่า
เออ
ว้าว
ไปได้ไปได้
ขับขับขับเป็นไหม
ก็รถหนูไง
พี่ขอขอสาวไทยได้ปะ
ได้
คันคันนี้บอสแลก
เฮ้ย
บ่บ่แม่นบ่เคย
บ่แม่น
โอ้
แสลงบ่เคยแสลง
มันดีเลย
เอ้าเหมือนว่าเคยเห็นเจ้าลงบ่แม่นบ่
รุ่นไหนรุ่นไหน นี่นี่นี่เขาเขาเคย
อีกคันหนึ่ง
อีกคันหนึ่งเนาะ
ออกทริป
นี่
มันใหญ่มาก
เขาเอามอเตอร์ไซค์ออกทริป
นี่ นี่เรื่องที่จ้าเหรอ
ไม่ใช่นินจา
อ่าพอซ่าสิ
นินจารู้จักนินจาพี่
คอต้า
พอซ่าสามห้าศูนย์เดี๋ยวเปิด
ถ้า
รู้จักไหมฟอร์ซ่า
ของ
คอซ่าน้องของเอ็กเอ็กซ์รามาใช่ไหม
มันใหญ่นะ
อะไร โอ้โห
อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู
แกเมาขนม
เมาขนมน้อง
พวกเราพูดเรื่องรถ
หรือหรือหรือเอ็กเอ็กเอ็กซ์รามาหรือเปล่า
อืมนั่นแหละ
คันโคตรใหญ่ๆอะที่ฝรั่งเขาขับไหม
ๆคันใหญ่ๆ
เหรอ
ถ้าเรานั่งเราสบายตูดนะ
พี่รู้จักรถไอ้มดแดงไหม
เออเหมือนไอ้มดแดงอ่ะ
ดูจากไอ้มดดำ
มันไม่เกี่ยวกันหรอกผมเราผมถามเฉยๆว่าพี่รู้จักไหม
ก็ส่วนมากหนูก็ไปออกทริปถ้าไม่ไปลาวไปอะไร
โอ้เหรอ
อืม
ทริปในไทยหรือทริปในลาวก็เคยไปไหมอ่ะเคยข้ามไหมเนี่ย
ในในลาวจะเอาอีกคันหนึ่งไปค่ะ
มันมันใหญ่ไปไม่กล้าไป
อันนี้มันใหญ่ไปถ้ามันหายแล้วมัน
มันไม่คุ้มเนาะ
มันดูแลยาก
อ๋อรุ่นเดียวกับที่บ้านเลยเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
รุ่นที่เหมือนที่บ้านพี่บ่าวปะ
เออรุ่นกันเลย
อ๋อรถเดียวกันกับพี่บ่าวที่บ้าน
น่าจะ
เวฟใช่ไหม
เออเว็บเว็บไอ
เออ ก็ประมาณนี้แหละ
ตัวหนู
อืม
แต่ไม่ค่อย
ขี่ได้หมดรุ่นนี้
ไปไปเรารีบกลับเดี๋ยว
ก็ได้ ได้
เดี๋ยวก่อนในไปธุระไป
อืม
ฟอร์ซ่าสามารถศูนย์
ไม่รุ่นรุ่นผม
เขาไป
เออ
บ้านรุ่นซีเกมาเอ็กเอล
อะไรของเจ้า
อย่าเลยอย่าเลย
แต่แต่ส่วนมากจะขี่คันน้อยๆไปซื้อ
เดี๋ยว
จะดู
โค้กซื้อข้าว
อืม
เขารักธรรมชาติขนาดไหนถึงกับต้องหา
โอเคไป
ไป
ของปลอมมาใส่บ้าน
ไปเรามีธุระไป
โชคดีเดี๋ยวไว้เจอกันอีกไป
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
ค่
สวัสดี
ครับผม
ะ
ค่ะค่ะบ๊าย
บายครับ
ครับอ่ะ
บาย
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่
มาส่งพี่เขาแล้วนะ
ขอบคุณมากมากๆค่ะ
ได้ได้ได้
พี่บ่าวเล็งไว้แล้วคันนี้แหละ
นี่ ถึง
ตอนนี้ใช่ไหมโอเค
ที่พักโดยสวัสดิภาพนะ เดี๋ยวพวกเราก็เดินทางต่อนะ
บาย
โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
แถวนี้รถเยอะ